สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการตะลอนทัวร์ตะลอนธรรมนะคะ พูดคุยสนทนาธรรมกันกับทางท่านท่านจันทร์แห่งสันติอโศกและทางท่านพลเรือเอกมนุษย์เก่งเรียนนะคะ สวัสดีค่ะกราบนมัสการค่ะ ในปัจจุบันนี้ค่ะ เราก็จะเห็นว่าโลกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปมากมาย จนมีคำกล่าวที่ว่าโลกนี้อยู่ยาก ตกลงโลกนี้มันอยู่ยากขึ้นหรือว่ามันเป็นที่มนุษย์เราที่อาจจะอยู่กับโลกนี้ไม่ได้คะท่านคะ
ต้องถามท่านบรรณวิทย์ว่าโลกนี้อยู่ยากจริงไหม
เออผมรู้ว่าโลกเนี่ยอยู่ไม่ยากแต่ประเทศไทยเนี่ยอยู่ยาก
<laughs> อย่างนั้นเลยเนาะ
อย่างนั้นเลยเอายกตัวอย่างให้ฟังท่านจันทร์ก็เกิดมันในอารมณ์นิมิตไปเยอะเจอยาหม่องจะทำใช้ชื่อว่ายาหม่องอะเรียบร้อยเลย
อ่า
อ่
คือยาไปไม่
อ่า
า
ได้โฆษณาไม่ได้ลงนี่ไม่ได้แล้วใครเป็นคนห้ามเขาล่ะก็รัฐบาลไง
อื
อ้าว
ยา
ม
เห็นไหม
หม่องนี่เป็นละเมิดลิขสิทธิ์ของพม่าหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับยาเขาห้ามเพราะว่าท่านทำยาไม่ได้ยาเนี่ยมันจะต้องมีอย่างนี้มีผลวิจัยเท่านี้ต่อคนสองหมื่นคนแล้วได้แล้วท่านจะทำได้ยังไงอ่ะ
<laughs> อืมอืม
มันมันมันไร้สาระเอาอย่างเงี้ยแล้วก็วันนี้ท่านก็เกิดบอกว่าเออเขียนตำราเก่งไปไปพิมพ์หนังสือซะหน่อยอยากจะพิมพ์หนังสือแล้วขายก็จะไปขอจดลิขสิทธิ์อ้าว
อืม
เออไม่ผ่านนะตรงนี้มันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งมาใหม่ท่านอาจารย์ก็เพียรบอกนี่ปีนะไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกับเด็กมายังไงท่านอาจารย์ก็
อืม อืม
ตาเห็นธรรมะเลย
อืม
เอาแบงค์ใส่ไว้อย่างมันบอกเอาคลิปนี้ยื่นไปใหม่มาดูอ่าเดี๋ยวก็อีกอาทิตย์หนึ่งมารับไปเลย
นั่น
อนุญาตนะ
ใช่ไหม
อืม
นี่อยู่ยากไหมเมืองไทยอยู่ยากไหมทุกจุด
เนี่ย อันเนี้ยเป็นมุมของท่านมนวิทย์ในฐานะผู้ที่ทำธุรกิจขนาดก็มีเงินนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะทำถูกไหมคะ
ก็ถูกก็ได้ไอทนายไปจนทนายบอกนี่มันเมืองไทยเหรอวันหนึ่งบัตรประจำตัวหายเพราะไปญี่ปุ่นหายมันหมดทุกอย่างไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยตกไม่รู้ตกตรงไหนก็มาทำบัตรประจำตัวใหม่
เออ อืม
ก็
อืม
ไปทีละโต๊ะละโต๊ะละโต๊ะก็ จี้มากเลยก็ปรากฏว่า
อืม
เราเนี่ย ต้องจ่ายค่าบัตรประจำตัวร้อยบาท ก็มีคนแต่งตัวโทรมแต่แกมีความรู้แกไม่ยอมจ่าย ไอ้นั่นก็ไม่ยอมให้
อืม
ก็เถียงกันอยู่นั่นนะผมก็ไปช่วยแกบอกเออมันมันไอเนี่ยจริงๆแล้วผมอยู่ข้างประชาชนนะเพราะว่าเราเสียภาษีแล้วทำไมเราให้เรามาทำบัตรประจำตัวแล้วทำไมเราต้องจ่ายตังค์อ่ะไม่รู้ไปถามผู้ว่าเองดิอุ้ย
อืม อืม
มึงเล่นอย่างนี้เลยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูมาดีๆยังไงก็ก็ไม่ยอมแล้วบอก มันก็มาถามผมว่า ลุงลุงเป็นใครอ่ะอ๋อเหรอลุงเป็นคนบ้าลูกแต่ว่าช่วยช่วยหลานได้เดี๋ยวเอาไปเลยเนี่ยดูที่มันเป็นธรรมไหมเนี่ย
ลุงเป็นคนบ้า
มันให้ผมถือจากโต๊ะนี้ไปโต๊ะนี้ก็มันนั่งเรียงกันหน้าตัวทำไมมันไม่ส่งหนึ่งไปสองสองไปสามสามไปสี่อ่ะผมบอกอ๋อมันเป็นไอ้พวกที่จะเข้าทำงานที่นี่ได้มันต้อง bloody idiot แปลว่าอะไรแปลว่าโคตรโง่ครับลูก
อืม
เออจริงแล้วมันไม่ได้เขาไม่ไม่ให้เราส่งต้องใช้คุณเดินไปเองแล้วก็โต๊ะนี้ก็ต้องลุกขึ้นจากโต๊ะนี้แล้วเดินไปโต๊ะนี้แล้วนะบอกอะไรของมึงวะก็ตัวแล้วกูไปรับตรงโน้นก็ได้สุดท้ายยังไงก็ไม่ได้มันก็สู้บอกเอางี้ดีกว่าพอดีหมดเวลาแล้ว
อืม อืม
เดี๋ยวออกให้แล้วจะไปพูดออกทีวีแล้วคราวหน้าค่อยสู้กับมันหน่อย บอก ไปก่อนก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมสู้ต่อบอกให้มึงค่าบัตรร้อยมึงสู้เลยกูไปแล้วเพราะว่าให้ไปเลย
คือจริงๆโลกนี้
อืม
เออ
จะอยู่ยากหรืออยู่ง่ายเนี่ย มันอยู่ที่ว่าเราอยู่อย่างไร
อ
เออื
ม
เรา อาจจะมักมักจะบอกว่าฉันอยู่กับใครนะ มันจะทำให้เราอยู่ยากหรืออยู่ง่ายแต่จริงเราอยู่อย่างไรเนี่ย มันจะทำให้เราอยู่ยากหรืออยู่ง่ายมากกว่ากัน อย่างกรณีเรื่องบัตรประชาชนเนี่ย อาตมาเนี่ยไปทำบ่อยเพราะว่าขี้ลืม
อ๋อ
แล้วก็ไปทำที่สำนักงานเขตบึงกุ่มเนี่ย
ค่ะ
อาตมาไม่ได้เจออย่างที่ท่านบรรณวิทย์ว่าเนี่ยเพราะว่าวิสาสาปรมายาติ แปลว่าความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง
อ๋อ
ก็คือพอไปถึงสำนักงานเขตบางกะปิโดยเฉพาะฝ่ายทะเบียนฝ่ายทำบัตรเนี่ย เขาจะรู้อยู่แล้วว่านี่คือท่านจันทร์ <laughs> และท่านจันทร์ก็ทำบัตรหายบ่อย <laughs> ข้อมูลต่างๆนานาเนี่ยปริ้นออกแป๊บเดียว ก็ออกมา คือบัตรประชาชนเนี่ยนะ ถ้าคุณหมดอายุแล้วคุณไปต่อเนี่ยคุณไม่ต้องเสีย
อืม
แต่ถ้าคุณทำหาย แล้วไปแจ้งหายเพื่อทำบัตรใหม่เนี่ย
ค่ะ อืม
คุณต้องเสียหนึ่งร้อยบาท
อือฮึ
อันนี้เป็นกติกาของเขาอะ
ค่ะ
ก็ซึ่งถ้าใครหมดอายุบัตรเนี่ยศูนย์บาท ไม่ต้องเสียสักบาทเดียวอะ
ค่ะ
อาตมาไม่แน่ใจว่ากรณีที่ท่านบรรณวิทย์อ้างถึงนะ เขาหมดอายุบัตรหรือทำบัตรหาย
อ่าน่าจะเป็นบัตรหายครับ
ถ้าบัตรหายนี่ต้องเสียหนึ่งร้อยใครๆก็เสียหนึ่งร้อย
ท่านจันทร์ก็ต้องเสียเหมือนกันใช่ไหมคะกรณีลืมเนี่ย
เอ่ออาตมาเองเนี่ยเป็นบุคคลพิเศษตรงที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาช่วยเสียให้
อ๋อ
<laughs> แต่เสียนะ
เพราะว่าไม่ใช่หมดอายุ
ไม่ใช่หมดอายุ
ก็ตีซะเป็นเหมือนหายไป
เหมือนหายไปซึ่งอาตมาว่าเขาก็มีเหตุมีผลนะ
อืม
ไม่งั้นคนเราก็หายกันไม่รู้กี่วันเราหายหายทุกวันก็ไปทำทุกวันนะนะ
เออ
นะ
ผมก็มีคำถามอีกครับเพราะผมไม่ทำมันให้ตลอดชีพแล้วมันก็บอกอาจารย์คราวหน้าไม่ต้องเสียตังค์นะเพราะว่าบัตรหมดอายุก็ถึงจะต่อได้บอก
อ่า
ก็แปลว่าผมตายหาไปแล้วตลอดชีพแล้วผมจะมาทำอะไรใบมรณบัตรไงเออดูกันเอาดิดูมันไปของมันได้
<laughs> อ่า ใช่ คือจริงๆคนเราจะยากจะง่ายเนี่ย
มันไปของมันได้ เออ
มันขึ้นอยู่กับว่าเราเราไปทำกับใครด้วย
อืม
ถ้าทำกับคนคุ้นเคยอย่างอาตมาเนี่ยก็จะง่าย อาตมาไม่แน่ใจว่าถ้าอาตมาไปอยู่สำนักงานเขตอื่นหรือที่ว่าการอำเภออื่นเนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่เท่าที่เคยผ่านมามันก็พบว่าไม่ยาก ประเทศไทยเราเนี่ยมันจะยากจะง่ายอยู่ที่ว่า มันเป็นคนที่เขารู้จัก หรือมีเส้นสาย มีระบบอุปถัมภ์
อื
มี
ม
ต้นทุนทางใจเกี่ยวเนื่องกันมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้าง
อืม
แต่อาตมามีกรณีที่เกี่ยวกับเรื่องยากง่ายอยู่ประการหนึ่ง ถ้าท่านบรรณวิทย์โบกรถแท็กซี่ที่จะไปไหนมาไหนเนี่ยท่านจะพบว่าจริงๆแล้วยาก เพราะแท็กซี่หลายคันเนี่ยปฏิเสธ
ค่ะ
ถ้าไม่ไปในทิศทางที่เขาอยากจะไปเนี่ย
แก๊สหมดส่งรถอะไรต่างๆนานา
นั่นเนี่ย สารพัดสารพันนะนะ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่โกหกอะนะ ส่วนใหญ่โกหก เอ่ออาตมา เปลี่ยนไปนั่งรถเมล์
อืม
พอนั่งรถเมล์เนี่ยง่ายมากเลยท่านบรรณวิทย์
อื
แล้วก็พบเลยทีเดียวว่าชีวิตที่เราได้มีโอกาสนั่งรถเมล์เนี่ยยังกับได้ขึ้นสวรรค์นะ
ม โอ
คนขั้ บรถเมล์ก็อารีอารอบกระเป๋ารถเมล์ก็เอื้อเฟื้อ
อ๋อ
แล้วก็อะไรๆก็ดูดีไปหมดอะ
แสดงว่าท่านจันทร์ยังไม่เจอประเภทแบบฟาสแปด ที่เขามีตำนานรถเมล์สายแปดอะไรแบบนี้ที่ขับแบบฟุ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 บอะไรอย่างนี้นะ
เคยได้ยิน และอาตมาก็เคยเผลอขึ้นสายแปดนะ
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะ
แต่ปรากฏว่าตอนนี้สายแปดเนี่ยเปรียบเป็นปอปรับอากาศ
อ่า
แล้วก็มี เสียงประกาศบอกว่าตอนนี้ถึงสถานีใกล้ป้ายหน้าเป็นอะไรตอนนี้อะไรต่างๆนานาอย่างดีเลย
อื
อาตมาแปลกใจมากว่าทำไมสายแปดเนี่ย
ม
จึงดีขนาดนี้
อ๋อ
อ๋อเพราะข่าวลือว่าเขาไม่ดีนี่เองนะ
อ๋อ
จึงทำให้สายแปดเนี่ยสายแปดเนี่ยเป็นสายแปลก
อ๋อ
ไปจากเดิม
อ๋อ
แล้วก็เป็นสายที่ อารีอารอบ
อืม
เอื้อเฟื้อ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเองเนี่ยนั่งรถเมล์จนกระทั่งคุ้นเคยกับรถเมล์หรือเปล่าก็ไม่รู้วันนั้นเล่าให้ท่านบรรณวิทย์ฟังหน่อยนะ อาตมานั่งสายห้าศูนย์ห้าจากนางเลิ้งเนี่ย จริงๆก็คือจะไป พอขึ้นไปสิ่งแรกที่อาตมาทำก็คือกล่าวขอบคุณคนขับรถเมล์ ขอบคุณมากโชเฟอร์ แค่นี้เขาก็อ่อนยวบแล้ว
อ๋อ
แล้วเราก็ไปนั่งเจอกระเป๋ารถเมล์คนหนึ่งในรถไม่มีใครเลยสักคนหนึ่ง มีท่านจันทร์เป็นผู้โดยสารอยู่เพียงผู้เดียวอะ
ค่ะ โอ้
คุยกับเขาเป็นที่ถูกอัธยาศัย พอเขารู้ว่าเราจะไปสายหกสิบต่อจากห้าศูนย์ห้าเนี่ยเขาบอกไปลงที่ประตูน้ำ
ค่ะ
แป๊บเดียวเห็นสายหกสิบอยู่ข้างหน้า ชายคนนี้คนขับรถ ไม่ฟังอีราค่าอีรมแซงสายหกสิบ
<chuckles>
ไปอยู่ข้างหน้า
อ่าเพื่อที่ท่านจะได้ขึ้นสายหกสิบได้อะไรอย่างนี้อ่าค่ะ
สายหกสิบได้โดยสะดวก เหตุการณ์เป็นถึงขนาดนี้เลยทีเดียวนะท่านบรรณวิทย์
อืม
ที่ราชดำเนินผู้หญิงเป็นคนขับรถคุยกับท่านจันทร์ถูกคอพอรู้ว่าท่านจันทร์จะไปรถเมล์อีกสายหนึ่งซึ่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยเธอบอกไม่เป็นไรหลวงพี่เดี๋ยวหนูจัดให้
เดี๋ยวหนูจัดให้
<laughs> แล้วเธอก็จัดการแซงอะนะแล้วก็ให้กระเป๋ารถเนี่ยบอกรถคันนั้นน่ะ
อ๋อ อืม
ให้จอดแล้วท่านจันทร์ก็ขึ้นรถ
อื
จริงๆโลกนี้จะอยู่ยาก ถ้าเราไม่สร้างความคุ้นเคยนะ
อื
กับโลกลูกนี้
ม อืม
แน่นอนแบบไทยๆที่ท่านบรรณวิทย์เอ่ยถึงเนี่ยถามว่าจริงไหมจริง แล้วก็เป็นด้านลบของประเทศไทยด้วย
ใช่ครับ
เป็นด้านลบที่เราควรจะต้องแก้ไข อาตมาพบว่าตัวเองไปอยู่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยอยู่ง่ายแล้วมีความสุขมาก
โอ
คุณป้าประยูรอายุเจ็ดสิบสองปีไปเลี้ยงหลานที่นั่นสามปีไม่ต้องกินยาเลย
้ โอ้
แต่พอกลับมาประเทศไทยที่บางกะเจ้าเนี่ยต้องกลับมากินยา
อืมขนาดบางกระเจ้านะก็อากาศดีพอสมควร
นั่นแหละกลับมากินยา
อืม
เอ๊ะ ทำไมไปอยู่นิวซีแลนด์เนี่ย อะไรๆก็ดูดีไปหมดอากาศก็บริสุทธิ์น้ำใสน่าดื่มกินอ๋อ
อืม
สืบไปสืบมาการเมืองเขาดีนี่เอง
อ่า
อ๋อไม่เป็น toxic
เพราะ ไม่ไม่เป็นพิษ
อืม
คือ พอการเมืองดีเนี่ยน้ำก็ดีอากาศก็ดี ร้านค้าที่นิวซีแลนด์เนี่ยกว่าจะหาสักร้านหนึ่งยากมาก
อ๋อ
เพราะว่าเขาเปิดร้านยากเนื่องจากมาตรฐานในการอนุมัติให้เปิดร้านเนี่ย
อ๋อ ไม่ง่าย
ไม่ง่ายเลยเพราะนั้นร้านแต่ละร้านเนี่ยจึงเป็นร้านเพื่อสุขภาพ
อืม
และก็มีชีวิตอยู่ได้อย่างดีเพราะนั้นอย่างนิวซีแลนด์เนี่ย
อืม
มีภูเขาเย้าหยอกกับหมอกเมฆความวิเวกความเงียบสงัดไม่ขัดสนยามค่ำคืนเหมือนที่นี่ไม่มีคนประชาชนเป็นกันเองแต่เกรงใจ อันนั้นที่ไครสต์เชิร์ช
อืม
เห็นชอบผู้ ชอบทุ่งหญ้าชอบสนสูงชอบฝูงแกะ ชอบเยี่ยมแวะถามทางคนต่างถิ่นชอบลมพัดผ่านต้นสนได้ยนได้ยินชอบแผ่นดินเขียวขจีนิวซีแลนด์
อ่าแกะ
อืม
อันนั้นคือที่โอ๊กแลนด์เนี่ย
หาแกะมากกว่าคน
เพราะนั้นเราจึงบอกว่าที่นั่นอยู่ง่าย แล้วเราจะอยู่ง่ายแบบนี้เราย้ายจากไทยแลนด์ไปอยู่นิวซีแลนด์หรือไม่ใช่เราต้องเอาความดีงามแบบนิวซีแลนด์มาสร้างไทยแลนด์ให้เป็นแบบนิวซีแลนด์ อันนี้จึงจะประสบความสำเร็จในการเป็นอยู่ไม่ใช่ที่ไหนดีแล้วเราก็ไปเสพเสวยความสุขที่นั่น
อืม อืม
เราไม่ใช่เป็นนักสร้างสิเราเป็นแต่เพียงนักเสพ เราต้องเป็นนักสร้าง
อือฮึ
ไม่ใช่เป็นเพียงแค่นักเสพ
เออเนี่ยผมก็หวังแบบท่านจันทร์ก็หวังอิตาชัชชาติอุตส่าห์ลุ้นเป็นเรื่องมันโอ้โหแทบตายห่าพออยู่มาได้เข้าปีที่สองเละเทะไม่ได้เรื่องได้ราวเลย
อืม
นั่น
หมดท่าไม่มีเลยต้นมงต้นไม้บอกว่าอย่าตัดโกนนะแม่งตัดโกนเหมือนเดิม
นั่น
ไอ้เวร
จริงๆแม่เขาไม่ได้มาตัดนะ ชัดชาติตัดเองนะ
<laughs> ไอ้ชัชชาติไอ้เวร
สรุปแบบนี้ได้ไหมคะว่าโลกจะอยู่ยากหรือง่ายขึ้นอยู่ที่ตัวเรา
ใช่
อ่า
เราเปลี่ยนโลกเปลี่ยน
อืม นมัสการค่ะ ขอบพระคุณค่ะ พบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เพียงเอาไตแหละแต่พอเราฟอกไปนานแล้วเครื่องเลือดมันจะอุดตันกดก็เจ็บกดก็เจ็บเจอแดดก็หน้ามืดทำอะไรไม่ได้เลยนี่ก็ไปเจอนายดีเห็น
ค่ะ หมายถึงพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนใช่ไหมคะ
อ่าพระเอกวันนี้เก่งเรียนนะแกก็เห็นว่าเอ๊ะไอ้หนุ่มนี้มันน่าจะเป็นโรคไตแกก็บอกลองลองกินดูทำให้คุณหายได้แล้วเราก็ฟื้นเอ๊ะเราก็เดินเหินสะดวกขับรถได้ก็อยากให้ลองลองก็ไม่เสียหายลองสักขวดหนึ่ง